ครับผมกับสวัสดีชาว CD Channel หรือ Candy Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลดล็อก Cookie Run Lab ปลดล็อกสมบัติ Cookie Run นะครับ ระดับแรกนะครับ โปรแกรมที่เราต้องเตรียมนะครับ1นะครับ โปรแกรม Explorer นะครับ คือโปรแกรมเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ ก็มีดังนี้นะครับผม ก็ระดับแรกนะครับ ให้เราเข้า Cookie Run นะครับ เข้า Cookie Run หนึ่งรอบนะครับผม ก็เข้าไปเฉยๆนะครับ เพื่อให้มันบันทึกสถิติไว้นะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ ก็นี่ก็ทำตามคลิปอื่นครับผม ก็มีคนลงมาแล้วนะครับ อย่ามาเพิ่งมาโทษผมนะครับ ว่าผมยังไงอะเอาคลิปคนอื่นมาก็ผมเอาคลิปคนอื่นมาจริงครับ แต่ผมเอามาสอนใช้กับชาว CD Channel หรือ Candy Channel นะครับ ก็นะครับ เพื่อเราเข้ามาเสร็จแล้ว ให้เราไปดูนะครับว่ามันมีตัวละครผมจะให้ดูนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ผมแสดงสดล้วนๆครับ ก็ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวของคนอื่นนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับใครที่ให้อีเมลและ password มานะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม ก็ผมไม่เอาตัวผมเพราะอะไร ผมมีไอตัวปลดล็อกกันหมดแล้วนะครับ ดูนะครับผมว่าเขายังมีตัวอะไรที่ยังไม่ปลดล็อกบ้างนะครับผมก็ดูไว้นะครับผม ว่าเขายังไม่มีตัวอะไรกันปลดล็อกกันอยู่นะ แล้วก็มาดูของเขานี่นะครับ ตัวนี้พวกต่างๆ นี้เขายังไม่ปลดล็อกนะครับเรามาดูหีบสมบัติเขาบ้างครับผม ว่าหีบสมบัติยังไม่ปลดล็อกนะครับ ตอนนี้เวล11 13%อยู่นะครับผม จากนั้นให้เราออกกันมานะครับ ให้เราออกจาก Cookie Run นะครับผม ก็มันจะได้หน้าต่างแล้วเราก็เข้าไป Explorer นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวผมให้โค้ดต่างๆ เดี๋ยวผมให้ชื่อไฟล์ต่างๆ ไว้ในนี้นะครับ ก็นี่นะครับ รอสักครู่นะครับผม ก็นะครับ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์ตรงนี้ครับ Root Explorer นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Data ครับ ให้เราไปที่ Data ครับ เข้าไปที่ Data เสร็จแล้ว มันจะมีแอปต่างๆขึ้นมาครับ เข้าไปที่ Data อีกครั้งครับ จากนั้นให้เราค้นหาแอปที่มันเขียนว่าไอ้นี่ครับ com.line นะครับ line คุป line ขับอะไรนี่แหละครับ ก็ไปที่ไฟล์ ไปที่ dn cookie run ไปที่ line balance line balance data นะครับ ก็เห็นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ กดเครื่องหมายบวกครับผม ก็ไปที่ไฟล์ ก็สร้างชื่อของมันนะครับ มันได้ djb นะครับดำหน้านะครับ เราก็กดโอเคครับผม กดบวกอีกครั้งครับ กดไฟล์ครับผม ก็วางนะครับ จาก DJY นะครับ จาก DJY เราจะเปลี่ยนเป็น DXJ ครับผม DXJ DXJ นะครับ DXJ จากนั้นกดโอเคครับ เราจะเห็น2ไฟข้างล่างใช่ไหมครับ ให้เราติ๊กถูก2ช่องนี้ครับ ไม่ต้องติ๊กหมดนะครับ ให้เราไปที่นี่ครับ3จุดอะแล้วก็ไปที่เนี่ย ตรงนี้ให้เราติ๊กตรงกลางออกครับ มันจะเหลือด้านซ้าย3ช่องนะครับ กดโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไป Cookie Run ครับ Cookie Run นะครับ ก็รอสักครู่นะครับกำลังเตรียมการเข้าเกมของ Cookie Run นะครับ สอบถามมาใต้ล่างคลิปได้นะครับ สงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ หลายๆคนสงสัยเพจอื่นๆทำไมไม่ตอบคอมเมนต์กันบ้าง ส่วนเพจผมนะครับ ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่ามันปลดล็อกหมดแล้ว คอยดูนะ เห็นไหมครับ ปลดล็อกหมดแล้วครับผม นี่นะครับ ปลดล็อกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ตังค์ที่เราจะซื้อนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราไปดูช่องสมบัติกันบ้างครับ ช่องสมบัติก็เปิดครับผม นะครับ เวล11 13 เปอร์อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดไลค์เพจนะครับ มีกลุ่มให้เข้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ